จะเจองานที่ใช่ได้อย่างไร แน่นอนว่ามันมีวิธีการในการหางานที่ใช่หลายแบบ ก็จะขออนุญาตเป็นการลักษณะการแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวก็แล้วกันนะคะ สุดท้ายก็ได้เจองานที่เราเรียกว่างานที่ใช่ งานที่เรารู้สึกมีความสุข งานที่เรารักเราอยากไปทำงานตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง innovative wisdom ช่วงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้ความรู้ทางด้านธุรกิจกับคณาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤตินีเพิ่มทรัพย์ อาจารย์พิเศษ ภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ช่วงประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาเกดก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า WISE เป็นโครงการที่ทางจุฬาเนี่ยจัดให้กับนิสิตจุฬานะคะโดยเจ้าภาพเป็นคณะบัญชีของเราเนี่ยค่ะเป็นคนจัดWISE คืออะไรนะคะ WISE เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มที่ให้น้องๆนิสิตที่กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ยแหละค่ะคณะอะไรก็ได้ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 สามารถมาปรึกษาพี่ๆที่เป็น alumni ที่เรียนจบไปแล้วได้นะคะโดยระบบตอนนี้ก็จะมีพี่ๆ mentor ประมาณ 50 บวกๆท่านนะคะอยู่ในระบบแล้วก็น้องๆก็ดูว่าสมมติเราอยากจะเลือกเป็นนักบัญชีอาจจะปรึกษากับพี่ mentor ที่เป็นนักบัญชี เราอยากเรียนวิศวะแต่สลับมาเรียน MBA ต่อดีไหมก็สามารถเลือกปรึกษาพี่ที่เขามี background เป็นวิศวะก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรานัดเราก็จะนัดกันทางออนไลน์ก็คุยกันได้สะดวกมากเลย เท่าที่ผ่านมาได้มีโอกาสคุยกับน้องๆนิสิตไปแล้ว4คนนะคะก็โจทย์ก็จะเป็นประมาณว่าหาตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่าจบปี 4แล้วจะไปสมัครงานแบบไหนดีจะทำอะไรดีนะคะก็เลยคิดว่าหัวข้อวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งกับ mentee น้องๆที่มาปรึกษาด้วยแล้วก็เผื่อกับพี่ๆทุกคนนะคะคนที่ทำงานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับบริษัทนี้หรือทำไปแล้วยังหาตัวเองไม่ค่อยเจอนะคะ keyword ก็เป็นเรื่องของการหาตัวเองกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขยับจากเรื่องธุรกิจออกมานิดนึงเป็นแนวปรัชญาการใช้ชีวิตแทนนะคะขออนุญาตตั้งชื่อหัวข้อครั้งนี้ว่าจะเจองานที่ใช่ได้อย่างไร ขออนุญาตอธิบายไว้ก่อนว่า สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะเป็นความเห็นและประสบการณ์ส่วนบุคคลก็คือของเกดเองนะคะแน่นอนว่ามันมีวิธีการในการหางานที่ใช่หลายแบบบางท่านอาจจะชอบตั้งเป้าแต่สำหรับตัวเกดเองที่เหมือนใช้ชีวิตตุปบตุป่องมาเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีการวางแผนแต่ก็สุดท้ายก็ได้เจองานที่เราเรียกว่างานที่ใช่งานที่เรารู้สึกมีความสุขงานที่เรารักเราอยากไปทำงานตลอดนะคะก็จะขออนุญาตเป็นการลักษณะการแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวก็แล้วกันนะคะ อันดับแรกเกดว่าสิ่งนี้ค่ะภาพนี้เป็นภาพที่นิยามตัวตนของเกดก็คือเป็ดที่ทรงพลังมากนะคะเป็นแบบ powerful duck สมัยเรียนก็เรียนได้เกรดดีค่ะเรียนดีไม่ใช่ดีด็อกนะคะเกรดได้ 4.0 อ่ะก็เป็นคนที่เรียนดีมาตลอดตอนมปลายพอช่วง มหาวิทยาลัยก็สอบได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งถามว่าทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่นไม่ไปอังกฤษอเมริกาเกดก็มีแรงบันดาลใจค่ะเป็นการ์ตูนนะคะจริงๆอันนี้สาเหตุหลักส่วนหนึ่งเลยคือชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นมากแล้วก็หนึ่งในการ์ตูนที่ชอบคือเครยอนชินจัง เราก็จะแบบโอ้ตอนนั้นยังไม่มี YouTube ไม่มีคลิปวิดีโออะไรเราจะเรียนรู้ญี่ปุ่นเนี่ยผ่านพวกหนังสือพวกการ์ตูนเท่านั้นแล้วเราก็อยากรู้ค่ะว่าชุดนักเรียนญี่ปุ่นเป็นยังไงเนาะถั่วหมักมันหน้าตาเป็นยังไงนะซูชิมันจะอร่อยไหมนะคือคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกับญี่ปุ่นเท่าไหร่นะคะในตอนนั้นเราก็อยากจะไปรู้ว่าประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงเลยตัดสินใจเดินตามความฝันนะคะก็ไปสอบได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นสุดท้ายก็ไม่ต้องกลับมาใช้ทุนอะไรนะคะก็เรียนได้เรื่อยๆเลยค่ะทีนี้แน่นอนว่าตอนแรกเราก็ต้องเลือกเรียนคณะนะคะเราไปเรียนปริญญาตรีเราจะเลือกเรียนคณะอะไรดีก็พยายามค้นหาตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช้คำว่าค้นหาตัวเองนะคะ ตอนเรียนตรีเนี่ยเกดเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะบางท่านบอกว่าจันเกดฟังมานึกว่าจบ marketing เกดไปเรียนโทเอก marketing นะคะแต่ว่าตอนตรีเนี่ยเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะว่ามีความฝันอันยิ่งใหญ่ค่ะอยากกลับมาพัฒนาประเทศอยากแบบเหมือนเป็นนโยบายเป็นคนวางนโยบายเศรษฐกิจตอนนั้นนะคะแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหนักเศรษฐศาสตร์ดูฉลาดแล้วก็ดูเท่มากก็เลยเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนไปได้ปีเดียวรู้เลยว่าไม่ชอบไม่ถนัดคำนวณไม่ถนัดคิดอะไรที่เป็น logic เลยนะคะแต่ว่า ไหนๆจะทำแล้วก็ทำให้ถึงที่สุดก็เลยเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ขั้น advanced ก็คือไปขอเรียนกับพี่ๆปริญญาโทนะคะปริญญาโท เรียนเศรษฐมิติเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเศรษฐศาสตร์มหภาคเรียนปริญญาโทหมดเลยเก็บจนครบแล้ว confirm มากว่าไม่ใช่ทางฉันแน่ๆไม่ชอบแน่ๆนะคะระหว่างนั้นก็เลยขอไป sit in วิชาของคณะบริหารอยู่2ปีชอบเรียนวิชา strategy นะคะวิชากลยุทธ์ธุรกิจก็ไปนั่งเรียนทีนี้ด้วยความที่เรายังไม่รู้ตัวเองใช่ไหมคะช่วงปี1ปี3เนี่ยก็พยายามทำกิจกรรมเยอะมากและให้หลากหลายที่สุดเพราะว่าเราอยากจะเข้าใจตัวเองจริงนะคะเกดก็เลือกชมรมกีตาร์ชมรมจิตอาสาดูแลผู้พิการก็ได้ไปดูแลผู้ป่วยที่เป็นเหมือน เป็นอาการดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซ้อมเต้นมีการเต้นแบบญี่ปุ่นโยซาโคยเราอยากรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะไปชมละครหุ่นโบราณปีละ5ครั้งไปอยู่โฮมสเตย์4เมืองคานาซาวะฮอกไกโดคิวชูนะคะหลายที่เลยแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ลองทำก็คืออยากทำงานเพื่อประเทศเพื่อโลกนี้แล้วก็เลยอ่ะงั้นขอไปฝึกงานที่องค์กรสหประชาชาติก็แล้วกันนะคะก็เลยไปฝึกงานที่หน่วยงานหนึ่งที่ดูแลภัยพิบัติที่ขององค์การสหประชาชาตินะคะกิจกรรมเราทำมาหลากหลายมาก งานพิเศษบ้างค่ะ เป็นงานพิเศษที่ทำเราได้รายได้นะคะ ก็ไปสอนภาษาไทยคนญี่ปุ่นทำงานล่ามญี่ปุ่นไทย เวลามีนักธุรกิจไทยมาเจรจาที่ญี่ปุ่น เราก็ไปเป็นล่ามให้นะคะ แล้วก็ไปทำงานโรงแรมโฮสเทล ปลูกผักผลไม้ พนักงานร้านอาหารไทย พนักงานห้างสรรพสินค้านะคะ จนถึงการนับสต็อกอยู่เบื้องหลังของ Tokyu Hands เราก็ลองทำหมด มีโอกาสอะไรเข้ามาก็ลองทุกอย่าง อยากรู้ทั้งเบื้องหน้าบริการเบื้องหลังนะคะ นับสต็อกก็ลองทำทุกอย่าง แล้วก็สุดท้ายค่ะ จบ 4 ปีแล้วปริญญาตรีเรียนจบปุ๊บก็ต้องหางานใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นเกดก็ยังมองไม่เห็นภาพว่าหาตัวเองมาตลอดหาไม่เจอ หาไม่เจองั้นขอต่อวีซ่าอีก 2 ปี ก็คือขอต่อปริญญาโทนะคะ เพื่อจะได้ยืดเวลาการหาตัวเองนิดนึง ก็ยืดไปนะคะ 2 ปีด้านการตลาดเลือกเรียนต่อด้าน Innovation ค่ะ เพราะคิดว่าเป็นสาขาที่ญี่ปุ่นน่าจะเชี่ยวชาญมากๆนะคะ เรียนไป 2 ปีแล้วถามว่า 6 ปีแล้วตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยมาเจอตัวเองไหม ยังไม่เจอทำยังไงต่อดีคะ งั้นขออีกนิดนึงก็แล้วกันเรียนปริญญาเอกไปอีก 1 ปี ซึ่งปริญญาเอกมันไม่ใช่การเรียน <laughs> มันคือการทำวิจัย เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เราแค่รู้สึกว่ายังไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจหางานอ่ะก็เลยขอเรียนต่อเรียนต่อไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายอันนี้เกดแอบให้ดูหน้าตาตอนเรียนปริญญาเอกนะคะ ผู้หญิงใส่แว่นที่หน้าตาทุกข์ๆนั่นแหละค่ะคือเกดเพื่อนๆเนี่ยคุยกันหัวเราะเฮฮาเราก็หน้าอมทุกข์มากเพราะว่าไม่มีความสุขเลย ไม่ได้ชอบด้าน innovation ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำวิจัยนะคะ ก็ทุกข์มากๆ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะพอละ ยิ่งเค้นยิ่งไม่เจอ ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทก็ยังไม่เจองานที่ใช่ เรียนปริญญาเอกต่อก็ยิ่งทุกข์นะคะ ก็ไม่เจอสุดท้ายเลยกลับมาถามตัวเองว่าอยากทำอะไรกันแน่ แล้วก็ทำไมคะเราก็ยังตอบไม่ได้ ไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่ให้ดูนะคะ list ทั้งหมดที่ทำเนี่ยมีอยู่งานเดียวที่เกดรู้สึกว่าทำแล้วตัวเองก็ทำได้โอเคนะ แล้วก็ทำมาได้นานมากคือ 7 ปีนะคะ ตลอด 7 ปีกันไปอยู่ญี่ปุ่นมาเกือบ 10 ปี 7 ปีนี้เนี่ยมีอยู่งานหนึ่งที่ทำมาตลอดก็คือการสอนภาษาไทยกับคนญี่ปุ่น แล้วจำได้ว่าจังหวะที่สอนเราจะรู้ว่าเราจะพูดยังไงกับลูกศิษย์คนนี้ให้เขาทำการบ้าน เราจะอธิบายยังไงกับลูกศิษย์ที่ไม่ยอมทำการบ้านเลยทำให้เขาฮึดขึ้นมาทำการบ้านได้ เราจะอธิบายอักษรสูงกลางต่ำยังไงให้คนญี่ปุ่นเข้าใจได้ง่ายบ้าง หรือทำให้มันสนุกนะคะ เช่น บางครั้งก็สอนคนญี่ปุ่นสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นเล็กน้ำต้มยำแห้งอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็สอนมาสนุกมากให้เขาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วมันเป็นงานเดียวที่เกดรู้สึกว่าเราทำได้ดีมากๆเลยแหละ แล้วก็ทำมาได้อย่างต่อเนื่องมากๆนะคะ ตอนนั้น ตัดสินใจแล้วไม่เรียนต่อปริญญาเอกแล้วนะคะ ก็เลย drop เรียนแล้วก็กลับมาว่าอ่ะงั้นเราจะทำงานที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดี เราเอาอยู่ก็แล้วกันเลือกแบบเบลอๆมากค่ะ รู้แค่ว่าสอนหนังสือได้ดีนะ งั้นจะกลับมาสอนหนังสือ ตอนนั้นไม่ได้วางแผนว่าจะสอนที่ไหนนะคะเผอิญกลับมาได้ 3 วันยังไม่ได้เริ่มหางานเลยค่ะ ไปงานเลี้ยงของนักเรียนศิษย์เก่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่น ก็เผอิญเจออาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์ณัฐพลอัศรัตน์นะคะ ท่านก็สอนอยู่ที่คณะบัญชีจุฬาเนี่ยแหละ ท่านก็บอกอ้าวจบอะไรมา เกดก็บอกว่ากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่นะ แต่ drop เรียนไว้เพราะว่ารู้สึกไม่ happy เลยนะคะ แต่เรียนด้านการตลาด ท่านก็บอกว่า ที่ภาควิชาการตลาดของคณะบัญชีจุฬาเนี่ยขาดอาจารย์พอดีกลับมาลองมาสอนดูไหม ก็เลยลองไปสอนนะคะ สอนตอนแรกก็มันก็เริ่มเป็นสิ่งที่เรา confirm ว่าก็สอนพอได้นะ ก็เริ่มสอนนะคะ ปีแรกก็สอนไป 4 คลาส สอนสอนสอนไปปุ๊บพอมาดูประเมิน โอ้โห อันนี้ใครที่เป็นนิสิตดูนะคะ ประเมินวิชาเนี่ย ถ้าบอกอาจารย์อาจารย์หลาย ๆ ท่านตั้งใจอ่านนะคะ แล้วของเกดเองเนี่ยตัดสินใจเดินเส้นทางอาจารย์ต่อได้ก็เพราะเด็ก ๆ ตั้งใจเขียนประเมินมา อาจารย์เด็ก ๆ หลายคนก็บอกว่าสนุกมากชื่นชอบมากเป็นประโยชน์มากตกหลุมรักการตลาดเลยนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็อ่ะไหนๆได้งานละ ก็เลยตั้งใจทำงานตรงหน้าอย่างเต็มที่ก็ตั้งใจสอนสอนวิชา basic มากเลยค่ะ Principle of Marketing นะคะ หลักการตลาด ก็เตรียมสไลด์เตรียมเคสนะคะ อาทิตย์หนึ่งสอน 2 คาบ 2 คลาส สอนคลาสหนึ่งเสร็จอ่ะปรับสไลด์ต่ออยากสอนอีกคลาสหนึ่งให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ปรับอีกปรับแล้วปรับอีกนะคะ ปีหนึ่งก็มี 4 เวอร์ชันทั้งนั้นที่สอนวิชาเดิมนะ แต่เราตั้งใจทำงานตรงหน้าเต็มที่มากเลยค่ะ แล้วอยากจะบอกว่า ทำไปทำมาก็ผ่านไปประมาณ 3-4 ปีนะคะ ทางภาควิชาเนี่ยก็เริ่มมีภารกิจใหม่ เริ่มมอบหมายเกตให้ได้อีกงานหนึ่งนะคะ คือการพา นักศึกษาปริญญาโทเนี่ยไปดูงานที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นเรามีโครงการอบรมหลายโครงการนะคะ แล้วอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านก็เห็นว่าอาจารย์เกตจบญี่ปุ่น งั้นช่วยติดต่อบริษัทญี่ปุ่นหน่อยก็แล้วกัน เกดก็เลยนึกว่างั้นจะติดต่อบริษัทไหนดีนะก็เผอิญนึกไปถึงหนังสือธุรกิจเล่มหนึ่งที่เคยอ่านบนรถไฟและอ่านแล้วร้องไห้ เพราะว่า เขาชื่อหนังสือว่าเริ่มต้นด้วยหัวใจบริษัทก็ไปได้ไกลกว่า เป็นหนังสือที่เล่าเกี่ยวกับบริษัท 5 บริษัทค่ะที่ตั้งใจทำดีกับลูกค้ากับพนักงานกับสังคมมากๆเลย แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหการทำธุรกิจมันไม่ใช่แค่การทำกำไร มันมีเรื่องที่งดงามขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยตัดสินใจติดต่อบริษัทนะคะ2บริษัทในหนังสือเล่มนั้นไปนะคะ แล้วก็พอได้ไปฟังเนี่ยอย่างเช่นบริษัทชูโอแท็กซี่เขาก็เล่าว่าเขาดูแลพนักงานเขาดียังไง แล้วคนขับแท็กซี่ของเขาเนี่ยไปดูแลผู้โดยสารยังไงนะคะ เวลาไปรับคุณยายใกล้ๆก็ไม่บ่น ไปเปิดประตูให้ยิ้มให้ด้วยความมีมิตรไมตรี จนมีเคสว่าคุณยายท่านหนึ่งรู้สึกว่าโหชีวิตไม่มีความหมายและอยู่อย่างหดหู่มาก แต่พอได้มาเจอคนขับรถของชูโอแท็กซี่เนี่ยก็รู้สึกชีวิตมีความหมายขึ้นเพราะคนขับคอยชวนคุยคอยทักทายนะคะ แล้วเขาก็ย้ำให้พนักงานเห็นว่าการขับแท็กซี่มันไม่ใช่แค่การขับรถนะ แต่เรากำลังทำให้ผู้คนเนี่ยเหมือนได้เข้าไปใกล้ชิดชีวิตผู้คนค่ะแล้วทำให้ผู้คนอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป งานที่เราทำมันยิ่งใหญ่มากเลยนะจำได้ว่าตอนที่พาทุกท่านไปดูงาน เราเองก็เป็นล่ามด้วยนะคะ ก็แปลไปปาดน้ำตาไปทุกคนก็หูซาบซึ้งแบบอิ่มเอิบมากเกดก็รู้สึกใจฟูมากบอกโอ้มีความสุขจังเลยอะได้พาทุกคนมาได้ดูงานธุรกิจที่มันดีๆแบบนี้ได้เห็นโลกความสวยงามของการทำธุรกิจแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ประทับใจมากก็เลยคิดว่าเราอยากจะเล่าเรื่องการบริหารธุรกิจที่ดีแบบนี้จังเลย ก็เลยเล่าผ่านหนังสือที่ชื่อว่าริเนนสร้างธุรกิจ100 ปีด้วยหลักคิดแบบญี่ปุ่น ใช้เวลาเขียน 2 ปีนะคะ ก็ค่อยๆเขียนค่อยๆเรียบเรียงออกมา แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือเปล่าหนังสือแบบนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันดีมากนะ เราอยากให้คนในสังคม โดยเฉพาะยิ่งนักธุรกิจได้เห็นข้อความเหล่านี้นะคะ ก็เขียนหนังสือออกมาโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่จะบอกว่าระหว่างที่ตอนพาไปดูงานไปญี่ปุ่นอีกหลายรอบหลังจากนั้นเราค่อยๆเขียนหนังสือริเนนนะคะ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่เกดลืมไปเลย ลืมคำว่าค้นหาตัวเอง ลืมไปเลยค่ะ เราอยู่กับงานตรงหน้าเราแล้วแบบเต็มที่มากๆนะคะ แล้วก็เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สมัยที่ เรียนค่ะ แน่นอนเราก็จะเปรียบเทียบกับเพื่อนที่จบแล้วได้ทุนคิงไปเรียนต่อเมืองนอก หรือว่าเห็นเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเริ่มทำธุรกิจแล้ว แต่เรายังเรียนปริญญาโทอยู่เลย บางคนก็กลับมาทำงานในบริษัทชื่อดัง แต่โอ้โหเราเป็นใครเนาะทำไมเราถึงทำได้แค่นี้เนาะมันมีความทุกข์มากๆเลยค่ะ สมัยตอนปริญญาตรีปริญญาโทว่าโหเราก็จะเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา แต่ จังหวะไหนก็ไม่รู้เหมือนกันที่เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไปเลยนะคะ แล้วก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำสิ่งที่เราทำ สิ่งที่ทำทำอะไรบ้าง เกดก็ยังมีแนวคิดที่อยากจะเผยแพร่วิธีการทำธุรกิจที่ดีต่อเผอิญตอนนั้นเป็นกรรมการหลักสูตร MBA ด้วยหลักสูตร MBA เนี่ยค่ะเราก็จะจัดสัมมนาครั้งใหญ่ปีละครั้งโดยเชิญอาจารย์จากต่างประเทศมานะคะในที่ประชุมก็ลองถามกันว่ามีอาจารย์ท่านไหนน่าสนใจบ้างไหมเกดก็ยกมือว่าแบบขอแนะนำอาจารย์ซากาโมโตะนะคะอาจารย์ที่เขียนหนังสือเรื่องธุรกิจด้วยหัวใจเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วทาง MBA ก็น่ารักมากทุกคนก็เห็นด้วยก็เลยเชิญอาจารย์ซากาโมโตะมานะคะแล้วเราก็จัดสัมมนากันโดยเชิญท่านอาจารย์แล้วก็ผู้บริหารญี่ปุ่นมาบรรยายว่าการทำธุรกิจที่ดีเป็นยังไงแล้วโชคดีมากก็ได้รับความเมตตาจากคุณชาตยาสุพรรณพงศ์นะคะผู้บริหารของบริษัทบาร์บีคิวฟู้ดแพชชั่นที่ทำบาร์บีคิวพลาซ่านะคะซึ่งใช้วิธีนี้ในการบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเราก็จัดงานแล้วก็เชิญคนประมาณ600กว่าคนนะคะได้มาฟังได้มาเรียนรู้เรื่องธุรกิจคิดดีแบบนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะหลังจากนั้นพอหนังสือริเนนพิมพ์ออกไปเนี่ยก็เริ่มเห็น feedback เช่นมีผู้ประกอบการที่ทำร้านไอศครีมอยู่ที่เชียงใหม่บอกว่าพอได้อ่านหนังสือธุรกิจการทำธุรกิจคิดแบบคิดดีแบบนี้นะทุกอย่างมันเหมือนถูกปลดล็อกเหมือนมันมีประตูแห่งแสงสว่างค่อยๆแง้มออกไปให้เห็นเส้นทางข้างหน้าของเราว่าเราควรเดินไปทิศทางไหนดีนะคะเราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนแบบต้นสนที่ค่อยๆโตอย่างช้าๆ อยากดูแลลูกค้าพนักงานของเราคู่ค้าของเราและสังคมของเราให้มันสวยงาม โหเป็นคอมเมนต์ที่อ่านแล้วดีใจมากเพราะว่าไม่นึกเลยค่ะว่าหนังสือที่เราไม่มั่นใจเนาะว่าตอนนั้นเป็นหนังสือธุรกิจทุกคนคุยเรื่องโตเร็วทำกำไรให้ได้เยอะๆกระแสสตาร์ทอัพกำลังมาแต่การทำธุรกิจแบบงดงามแบบนี้ยังมีคนอินกับเราแล้วเราก็ดีใจที่ได้เป็นกำลังใจให้เขานะคะได้เจอเส้นทางของเขา พอเห็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยเริ่มต่อค่ะ next step ก็เลยตัดสินใจเปิดคอร์สสำหรับ SME นะคะชื่อว่า Rinen ก็สอนผู้ประกอบการเนี่ยแหละให้มาเจอกันจริงๆเลยเรียน4ครั้งถึง6ครั้งนะคะเรียนวิธีการทำธุรกิจให้ยั่งยืนแล้วก็มีความสุขมากล่าสุดก็ อยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เกดเคยไปเห็นที่ญี่ปุ่นจริงๆก็เลยจัดทริปไปดูงานที่ญี่ปุ่นให้กับผู้ประกอบการกลุ่มนี้แหละเราก็ได้ไปดูงานกันแล้วก็ feedback ที่ได้รับก็ดีใจมากค่ะมีบางท่านบอกว่าไปดูงานแล้วเนี่ยโอ้โหจะนำเป็น action ไปทำต่อในองค์กรแล้วก็ทำเลยนะคือกลับไปขอบคุณพนักงานทุกคนได้ประชุมเรียกทุกคนมานะคะแล้วก็โอ้โหแบบกลับมาทำงานแบบมีไฟลุกมากๆแล้วอยากจะไปดูแลพนักงานดูแลลูกค้าให้ดีขึ้นแล้วพอเห็นว่าสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์ขนาดนี้ค่ะแล้วก็ยิ่งอยากทำอีกก็จะจัดทริปดูงานอีกจัดไปแล้ว2รอบก็อยากจัดอีกนะ นั่นคือเรื่องราวของชีวิตของครูนะคะประมาณ39 ปีที่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะว่าผ่านอะไรผ่านอะไรมาจนถึงจุดที่เราเลิกหาตัวเองเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็เต็มที่กับงานแล้วก็มีความสุขในการทำงานทุกๆวันมากขึ้น สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนที่กำลังไม่แน่ใจว่างานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันใช่หรือเปล่ามันเป็นยังไงกันบ้างหรือว่าสำหรับนิสิตที่กำลังจะเรียนจบนะคะแล้วเอ๊ะหนูจะเจองานที่ใช่ได้ยังไงนะเหมือนจะเจอแบบอาจารย์ได้ยังไงสิ่งที่อยากฝากไว้นะคะข้อแรกคืออย่าเริ่มจากงานที่ชอบให้เริ่มจากทักษะที่ถนัดเกดโชคดีมากที่ตัดสินใจเลือกงานที่ตัวเองถนัดเพราะว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราถนัดเช่นอย่างกรณีของเกดคือการถนัดสอนค่ะถนัดถ่ายทอดเป็นทั้งตัวสอนแล้วก็ผ่านคำพูดนะคะมันจะเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราทำได้ดีพอเราไปต่อยอดแป๊บนึงเราก็จะเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็เติบโตในองค์กรหรือว่าเติบโตในสายงานที่เราทำนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไปได้ไกลกว่าไม่งั้นถ้าเราเลือกงานที่เราชอบก่อนค่ะมันจะมีโมเมนต์ที่อกหักมากเช่นเกดชอบเศรษฐศาสตร์จังเลยอยากเป็นนักพัฒนาวางแผนประเทศแต่พอไปเรียนแล้วโอ้โห คนอื่นเก่งกว่าเราแล้วเราใช้ความพยายามเยอะมากเลยกว่าจะเรียนรู้กว่าจะตามทันอย่างกรณีนิสิตเองมันจะมีบางวิชาใช่ไหมคะที่เวลาเราเรียนฟังแล้วยังไงก็ไม่เข้าใจแต่เพื่อนเราที่นั่งข้างๆคลาสเดียวกันเลยนะแป๊บหนึ่งเขาฟังแล้วเขา get เลยมันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ค่ะทั้งในเรื่องการเรียนจนถึงเรื่องการทำงานถ้าเราทำงานที่ชอบแต่มันไม่ได้เป็นทักษะที่เราถนัดสุดท้ายเราไปได้ไม่ทันคนอื่นเขา เกดยกตัวอย่างนะคะเกดเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆนะคะชอบอ่านหนังสือชอบดูแต่ถ้าสมมติเกดเลือกงานจากการไปเลือกงานสำนักพิมพ์จะเกิดอะไรขึ้นเกดอาจจะถูกส่งไปเป็นบรรณาธิการค่ะต้องดู concept หนังสือต้องพิสูจน์อักษรต้องลองดูต้องลองคุยกับนักเขียนซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ถนัดไม่ชอบการบริหารจัดการนะคะไม่ได้ ชอบการตรวจพิสูจน์อักษรทำงานละเอียดไม่ได้ แล้วถ้าอย่างนี้ปุ๊บสมมติครูไปเริ่มทำงานในสำนักพิมพ์ครูก็จะ suffer มากเพราะว่าทำไมเราทำสิ่งที่เราชอบแต่เรายังไม่มีความสุขนะเพราะอะไรก็เพราะเราไม่ถนัดไงนะคะเพราะฉะนั้นเลือกจากงานที่เราถนัดก่อนสำหรับนิสิตลองดูค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้เร็วลองนึกถึงงานที่เราภูมิใจนะคะหรือว่าเราใส่ใจในเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างนะคะ ทีนี้ต้องแยกนิดนึงสิ่งที่ถนัดกับชอบคืออะไรนะคะสิ่งที่ถนัดกับชอบ บางคนโชคดีจะเป็นเรื่องเดียวกันบางคนเราจะถนัดก่อนแต่สุดท้ายไปชอบสิ่งนั้นทีหลังอย่างเกดเนี่ยถนัดสอนมากสุดท้ายก็เลยชอบสิ่งที่สอนนะคะแต่ต้องแยกให้ออกนะคะสิ่งที่ถนัดคือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้รวดเร็วทำได้เป็นธรรมชาติเวลาเรียนก็เรียนสบายๆแต่ได้คะแนนดีนะคะลองไปดูวิชาพวกนั้นหรือทำได้ดีกว่าสิ่งอื่นๆเมื่อเทียบกับของตัวเองเนาะสมมติมี10วิชาเราทำ2วิชานี้ได้ดีแปลว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่เราถนัดนะคะ กับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบคือสิ่งที่เราอยากใช้เวลากับเขานานๆจดจ่อได้นานอยากเรียนรู้สนุกเพลิดเพลินแต่เราจะไม่ตัดสินว่าเราทำได้ดีหรือไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นครูชอบหนังสือแต่ถนัดสอน ทีนี้ แล้วยังไงต่อนะคะข้อ2สิ่งที่อยากฝากไว้คืออย่าเลือกงานจากอาชีพให้เลือกงานที่ใช้ทักษะที่เราถนัด ถ้านึกภาพเราชอบภาษาอังกฤษแต่เราไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นเขาเวลาเราไปทำในตลาดงานเราก็จะเจอแต่คนที่เก่งภาษาอังกฤษเทพๆแล้วเราก็รู้สึกท้อใจว่าทำไมเราทำไม่ได้ดีแบบเขา self esteem มันจะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นให้เลือกเอาสิ่งที่เราถนัดเนี้ยไปต่อยอดเป็นอาชีพดีกว่าทีนี้อย่าเลือกงานเป็นอาชีพเช่นหนูถนัดบัญชีหนูจะเลือกงานบัญชีไม่ใช่ให้ดูทักษะเขาว่าแล้วในบัญชีนั้นเนี่ยเราถนัดอะไรอย่างเช่นอย่าไปเลือกปักหลักว่าเราจะเป็นยูทูบเบอร์ให้ดูว่าถ้าเราทำได้ดีเราทำอะไรได้ดีเช่นเราถ่ายทอดเรื่องราวให้คนจำนวนมากได้นะงั้น แทนที่ครูจะไปเลือกเป็นยูทูบเบอร์ครูอาจจะบอกว่างั้นครูมี option 1คือเขียนหนังสือหรือ2ถ่ายทอดเรื่องราวให้คนจำนวนมากอาจจะไปทำงานโฆษณาก็ได้ทำผลงานโฆษณาเขียน storyboard ที่มันปังๆเรื่องราวมันก็จะไปสู่คนอื่นได้เหมือนกันนะผ่านหนังโฆษณาซึ้งๆ3จะไปเขียนบทหนังก็ได้หรือ4จะไปทำเว็บไซต์ช่วยแบรนด์เขาคิดเรื่องราวของเขาก็ได้นะเพราะฉะนั้นงานเราอาชีพมันจะหลากหลายขึ้นถ้าเราเลือกจากทักษะที่เราถนัดนะคะแล้วก็ถ้าทำไปเนี่ย แน่นอนว่าถ้ามีเราสามารถเลือก industry ได้ที่เราสนใจได้ก็ดีแต่ให้ดูก่อนนะว่างานที่เราถนัดคืออะไรแล้วสั่งสมทักษะไว้ไปเรื่อยๆค่ะครูใช้เวลาในการสอนที่คณะบัญชีจุฬาประมาณ10ปีถึงค่อยมาเจอว่าเราชอบเรื่องแนวคิดธุรกิจคิดดีแบบญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นสั่งสมทักษะไปแล้วพอเราไปเจอสิ่งที่ชอบเอาทักษะที่ถนัดกับสิ่งที่ชอบมาคูณกันงานมันจะยิ่งดีขึ้นเหมือนอย่างที่ครูเจอเนาะทักษะการสอนการเขียนคูณกับธุรกิจคิดดีแบบญี่ปุ่นนะคะก็จะกลายเป็นผลงานที่ออกมาได้เยอะมากๆเลย แล้วก็วิธีการสังเกตค่ะทักษะที่เราถนัดอย่างนิสิตบอกว่าไม่เคยทำงานหรือตอนฝึกงานก็ไม่แน่ใจให้ลองดูเวลาเราทำงานกลุ่มนะคะกิจกรรมสิ่งที่เราภูมิใจเนาะสมัยเรียนมีอะไรบ้างนะคะเรามักจะทำอะไรให้คนอื่นประทับใจ ลองดูว่า เราเก่งอะไรกันแน่ เช่นบางคนเวลาทำงานกลุ่ม ไม่รู้ทำไมเพื่อนชอบให้เรา present อันนี้มันอาจจะเริ่มจับสัญญาณได้ว่าเราเป็นคนถนัดพูดหรือเปล่า หรือบางคนบอกว่าทำงานกลุ่มทีไรเนี่ยฉันต้องเป็นฝ่ายเสบียงเสมอเลย <laughs> เป็นคนชอบหาของอร่อยให้เพื่อนๆงั้นทักษะที่เราถนัดคือการหาของกินที่อร่อย แล้วก็จดจำเมนูต่างๆได้แม่นหรือเปล่านะคะ ลองค่อยๆสังเกตดู จากนั้นให้ลองทำงานค่ะ เลือกสักงานหนึ่งไปก่อน โดยเป็นสิ่งที่เราถนัดนะ เป็นทักษะนะ แล้วค่อยๆลองหลายๆอย่างไปเรื่อยๆนะคะ ลองดูว่า ตกลงเราเจอสิ่งที่เราประทับใจมากๆคืออะไรกันแน่ อย่างครูกว่าจะได้ไปเจอหนังสืออาจารย์ซากาโมโตะก็คือตอนเรียนปริญญาโทปี 2 แล้วกว่าจะได้ไปดูงานจริงๆก็ผ่านไปอีกหลายปีนะคะ ต้องลองหลายอย่างจนเราเจอว่านี่แหละคือสิ่งที่เราแบบโอ้โหอยากเป็นแบบอาจารย์ซากาโมโตะเลยอยากทำให้คนอื่นแบบนั้น และนั่นอาจจะเป็นคำใบ้ที่นำไปสู่งานที่เรียกว่าใช่จริงๆนะ งานที่เราจะแบบมีความสุขมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น step ถ้าย่อๆเนาะสิ่งที่ถนัดก่อนแล้วค่อยไปเจอสิ่งที่ชอบนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เริ่มทำงานไปแล้วล่ะ ผู้ฟังบางท่านก็จะมีนะคะว่าอาจารย์เจออาจารย์ช้าไปตายแล้วทำงานไปแล้วนะคะหางานไปแล้ว ข้อแรกที่จะบอกคือตั้งใจทำงานตรงหน้าให้เต็มที่ก่อนนะถ้าเราทำงานด้วยความลังเลกังวลว่าสมมติครูเป็นเลขาก็ได้ทำงานเลขาเจ้านายแล้วคิดเสมอว่าเอ้ยงานนี้คืองานที่ใช่หรือเปล่าจะลาออกไม่ลาออกดีสุดท้ายเราไม่ได้แสดงศักยภาพเต็มที่เจ้านายก็จะไม่ค่อย happy กับเราเราก็จะมีแต่ความทุกข์ความลังเลความกังวลค่ะแต่ขอให้ลืมพักวางไปก่อนว่าเราถนัดอะไรเก่งอะไรงานนี้ใช่ไม่ใช่วางไปก่อนตั้งใจทำงานเพื่อคนตรงหน้าเพื่อเจ้านายเพื่อลูกค้าเต็มที่เต็มที่แบบเต็มที่จริงๆนะเหมือนตอนที่ครูสอนครูก็ลืมคิดไปแล้วว่าเราจะหาตัวเองยังไงเราเต็มที่กับคลาสเต็มที่กับนิสิตก่อนและมันจะนำไปสู่ข้อ2ค่ะถ้าเราทำเต็มที่แล้วย้ำว่าเต็มที่ทำเพื่อคนคนนั้นเพื่อประโยชน์ของคนอื่นจริงๆนะคะ ให้ดูว่าอะไรคือความใส่ใจของเราเชื่อเถอะไม่ว่างานไหนที่เราทำมันจะมี identity บางอย่างของเราที่เราเผลอใส่ไปในงานนั้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเช่นเวลาครูทำสไลด์ครูเป็นคนไม่ชอบตัวหนังสือเยอะชอบความสวยงามสไลด์ก็ต้องเรียบๆหรือว่ามีความสวยงามนะคะอะไรคือความใส่ใจของเรา ถ้านึกไม่ออกลองถามคำถามง่ายๆค่ะว่าถ้าให้เพื่อนเราคนอื่นมาทำงานตรงนี้แทนเราหน้าตางานมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างเช่นถ้าเกิดเชิญอาจารย์ท่านอื่นมาสอนการตลาด โอ้เป็นยังไงนะครูก็จะเริ่มรู้ละ ครูเป็นคนชอบสอนให้นิสิตคิดนะครูเป็นคนชอบยกตัวอย่างเล่าเรื่องนะแต่ว่าต้องให้นิสิตได้อะไรแบบกลับไปใช้กับชีวิตตัวเองได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เราจะเริ่มเห็นแล้วว่างั้น นั่นแหละคือจุดเด่นหรือสิ่งที่เราถนัดจริงๆของเราใครที่ทำงานแล้วถือว่าโชคดีนะคะเราได้มีโอกาสเจอตัวเองในระดับหนึ่งละลองสังเกตดูค่ะว่าทักษะหรือความใส่ใจอะไรของเราที่เราใส่เพิ่มไปเป็นพิเศษที่คนอื่นเขาคงไม่ทำขนาดนี้แต่เราใส่ใจแล้วนั่นแหละอาจจะเป็นคำใบ้ไปสู่คำว่าสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราเก่งทักษะที่เราเก่งก็ได้เพราะว่าพอเราเก่งเราก็จะเอามาใช้บ่อยๆเหมือนกล้ามเนื้อค่ะเราถนัดมือขวา เราก็จะใช้แปรงฟันใช้หยิบของใช้อะไรโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้สึกตัวเพราะฉะนั้นลองถามตัวเองข้อ2ดีๆนะคะว่าถ้าคนอื่นมาทำงานตรงนี้แทนเรางานอะไรมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วเรามักจะใส่ตัวตนของเราไปยังไงจากนั้น step ที่3ค่ะ ยังไม่ต้องคิดเรื่องย้ายงานให้สร้างโอกาสให้เราได้ใช้ความใส่ใจนั้นมากๆบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นบางคนเป็นคนถนัดพูดพอ present ในทีมปุ๊บทีมบอกหุ้ยไอ้นี่มันพูดสนุกมันเล่าสนุกแฮะ อาจจะได้โอกาสไปเป็น MC ของงานปีใหม่พอได้โอกาสเป็น MC งานปีใหม่ปุ๊บผู้ใหญ่เห็นอ่ะให้เราช่วยไปทำงานตรงโน้นต่อไปทำงาน team building ก่อนต่อนะคะไปทำงานวิทยากรต่อสุดท้ายเราจะได้เจอว่าเราถนัดในการเล่าเรื่องนะคะพูดทำให้คนอื่นเข้าใจง่าย มันใช้ทักษะตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราพยายามลดงานที่เราไม่ถนัดลงไปแล้วพยายามใช้ทักษะความใส่ใจนี้อีกหาโอกาสให้ตัวเองอีกถ้าในองค์กรนี้ไม่ได้ให้โอกาสเราไปหางานที่องค์กรอื่นที่ทำให้เราได้ใช้ความถนัดทักษะตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนเราเจอว่า ที่นี่แหละเราได้ฉายศักยภาพเราเต็มที่เราเจอแล้วว่าเราถนัดเล่าเรื่องเราถนัดพูดนะงั้นมีงานอะไรอีกบ้างให้เราเล่าได้เยอะๆบ้างลองทำให้กล้ามเนื้อมัดนี้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเราก็จะมีโอกาสนำไปสู่งานที่ดีได้นะคะ ก็เปิดเป็น option ไว้นะคะว่าทอนความใส่ใจทักษะตรงนี้ไปใช้ได้เยอะๆปุ๊บเราจะค่อยๆเห็นตัวเองมากขึ้นเองเพราะฉะนั้นเกดจะไม่ได้แนะนำ step หลังจากนี้นะแต่เชียร์ให้ไปดูก่อนว่าเราถนัดอะไรกันแน่แล้ว งานที่เราจะทำได้ดีงานที่ทำให้เราคำว่าใช่แล้วเป็นสุขเป็นตัวมันคืองานที่เราเป็นตัวของตัวเองและได้ใช้สิ่งที่เราถนัดไปสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสรุปแล้วตัวงานมันจะทำให้เราได้เจอตัวเองมากขึ้นถ้าเราหมั่นทบทวนและสังเกตตัวเองค่ะถ้าเราเข้าใจตัวเองก่อนเริ่มรู้ศักยภาพตัวเองว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไรอย่างครูถนัดสอนพอทำงานสอนที่คณะบัญชีจุฬาเนาะโอ้นิสิตเรียนแล้วมีความสุขเรามีความสุขจังเลย ได้งานใหม่กลับมาค่ะได้พาคนไปดูงาน โอ้โหได้เข้าใจอีกว่าโอ้มันมีอีกมิติหนึ่งที่เราชอบเนาะชอบเป็นล่ามด้วยชอบพาคนไปดูงานด้วยนะได้เรียนรู้ธุรกิจคิดดีนะ ยิ่งอยากทำขึ้นไปอีกยิ่งมีความสุขในการทำงานขึ้นไปอีกถ้าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเจอสิ่งที่เราถนัดและนำความถนัดนั้นไปใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นเราจะยิ่งกลับมาเห็นตัวเองได้มากขึ้นและยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าค่ะโอ้เราทำสิ่งนี้แล้วมีคนขอบคุณเราเยอะจังเลยเราทำสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่าพี่ๆเขาชมเราจังเลยเจ้านายชื่นชมเราจังเลยเรามีความสุขนะเราก็จะยิ่งอยากทำงานให้มันดีขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกและนั่นล่ะค่ะคือลักษณะของชีวิตที่มีความหมายและมีความสุขและคืองานที่ใช่ในนิยามของครูนะคะก็เป็นหัวข้อสั้นๆเนาะว่าจบลงไปแล้วนะคะกับหัวข้อว่าจะเจองานที่ใช่ได้ยังไงก็หวังว่าถ้าเป็นนิสิตที่ครูให้ไปเป็นการบ้านลองบอกครูนิดนึงว่าฟังคลิปนี้จบแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างและได้เห็นตัวเองหรือ reflect ตัวเองยังไงอยากให้บอกความเห็นนิดนึงนะคะส่วนคุณผู้ฟังก็อย่างที่บอกไปค่ะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของเกดเกดคิดว่าเกดเจองานที่เกดมีความสุขมากๆเราใช้เวลา สุดท้ายแล้วประมาณ 10 ปีกว่าจะเจองานที่เราเรียกได้เต็มปากว่าเรามีความสุขและอยากจะทำสิ่งนี้ไปอีก 20-30 ปีจริงๆนะคะ แต่ว่ามันมาได้จากการที่เราเต็มที่ในแต่ละงานที่เราทำค่ะ จนเราได้เจอสิ่งที่เราถนัด ยิ่งอยากทำประโยชน์ให้ผู้อื่น จนมาเจอสิ่งที่เราชอบ แล้วผนวกกัน มันถึงกลายเป็นงานที่ใช่นั่นเองนะคะ ทุกอย่างใช้เวลา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆรู้จักตัวเอง และสุดท้ายขอให้ทุกท่านได้เจองานที่ใช่และทำได้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับหัวข้อนี้จะเจองานที่ใช่ได้อย่างไร ขอบพระคุณที่ติดตามฟังกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ